สองหนึ่ง action พูดชื่อแบรนด์ด้วย
โพเสดครับ 안녕하세요
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราจะมาถ่ายแบบ
ไม่ได้แบบไม่รู้ไม่รู้
ก็ไม่น่าใช่
ไม่ใช่อะ
วันนี้พวกเราจะมาสอนถ่ายแบบด้วยการทำสตูดิโอขึ้นมาในห้องของเราเอง
YouTube from home ไม่รู้
Studio from home
ใช่ Studio from home
ใช่ ตอนนี้ก็คือเรามีงานที่จะต้องถ่ายรูปคู่กับตัว
สินค้าสินค้าหนึ่ง
ก็คือวันนี้
คือ
เบอร์โนวาเจล
ผลิตภัณฑ์ว่านหางจระเข้
วันวันนี้ไม่ได้มาขาย คลิปนี้ไม่ได้มาขาย
แต่วันนี้เราจะมาถ่าย
เราจะมาถ่ายเราจะมาถ่ายรูปเพื่อลงใน ไอ จี กัน
ใช่ เพราะเขาต้องการให้เราลงรุ่น ไอ จี
ใช่ ก็เลยมาทำคอนเทนต์เผื่อใครเอาไปดูแล้วแบบได้แรงบันดาลใจในการแบบ
ไปประยุกต์ไปประยุกต์
เออเพื่อถ่ายอย่างอื่น
ใช่ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเราไม่สามารถออกไปใช้สตูดิโอภายนอกได้หรือ
ใช่
ใช้ location ข้างนอกได้แล้ว
และยิ่งใน สองพันยี่สิบเอ็ด นี้คนเริ่มหันมาขายของออนไลน์
ถูกต้องก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่เอาไว้แบบถ่ายสินค้าตัวเอง
ให้น่าสนใจ
ใช่ถูกต้อง
เอ้าจัดไป Transition หนึ่งสองสาม
โอเคครับผมสำหรับเซตแรกที่เราตั้งไว้นะครับ ไฟที่เราใช้เรามีไฟอยู่สองอย่างก็คือโคมไฟตรงนี้ตัวนี้นั่นเอง
ตัวนี้ตัวนี้นี่
มีจุดนี้กับจุดนี้ โดย main light ของเราหรือว่าแสงหลักของเราจะอยู่ที่ดวงนี้นั่นเองนะครับ ที่จะเป็นเป็นแสงหลักๆ ไฟไฟดวงเนี้ยเดี๋ยวให้คุณปูลองปิดดู อันนี้คือแสงแสงหลักใช่ไหมฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูที่ดูที่ตัวกล้อง
เฮ้ย เฮ้ย อย่างนี้สวยป่ะ
เดี๋ยวเราจะมาดูที่ตัวกล้อง
อ่ะมาดูที่ตัวกล้องลืมครับลืมครับ
ภาพที่เราจะได้เราก็จะได้ภาพที่มีแสงเงาที่ค่อนข้างแบบ contrast มากๆ ถ้าเกิดว่าเราชอบเนี่ย อันนี้ก็อาจจะอาจจะจบแล้ว
ต้องเรียกว่าขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับตัวงาน
ใช่ขึ้นอยู่ตัวกับตัวงานใช่
ใช่ เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ที่เราเอามาใช้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอใส่ตอนนี้เหมือนเหมือนเหมือนเป็นเงาพูดได้อยู่
ยังมืดอยู่
ซึ่งอ่าตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์เราเป็นแบบผลิตภัณฑ์สำหรับผิวหน้า
ใช่
ก็เลยอาจจะต้องเน้นเรื่องของ
ใบหน้า
ใบหน้าเป็นหลัก ไฟที่จะเอามาลบเงาดวงนี้เนี่ยเขาก็จะเรียกว่า fill light ก็คือจะเอามาลบเงา
เรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะแบบให้ให้แบบไม่มีเหลี่ยมคมพวกนี้มากเกินไปจะได้เห็นหน้าที่กระจ่างใส
เดี๋ยวลองพลิกพลิกอันเนี้ยเข้าไปหาปูนนี่ฮะ เดี๋ยวลองปูนลองปิดดู ปิดไฟดวงนั้น แล้วก็กลับมานั่ง เห็นไหมครับ แล้วแล้วเดี๋ยวเราถ่ายดู แล้วลองไปเปิด เราก็ถ่ายภาพ จะเห็นว่าเงาเนี่ยลดลง แต่ว่าก็ไม่ได้ลดลงขนาดนั้น ภาพก็อาจจะยังไม่ไอ้นี่มาก อาจจะเป็นเพราะว่าแสงเนี่ยอาจจะยังใกล้ไม่พอ เดี๋ยวคุณปูนลองมองกล้องแล้วก็ลองถือสินค้าใกล้ๆดู โอเค
หลับตา
ทำหน้าให้เป็นแบบธรรมชาติ
มุมนี้ก็หล่อนะครับ อืม ยิ้มเฉย
โอเค
นี่เอาใหม่ดิ นี่
เราอาจจะต้องแบบมี action ที่หลากหลายมากขึ้น มึงเหนื่อยอะมึงยิ้มเหนื่อยมาก
แบบสั่นอยู่ โอ้
ขอใหม่ขอใหม่
เอานะเอาหนึ่งสอง
ยิ้มจริงใจจริง
เดี๋ยว
จะเตรียมใหม่
ไอ้เหี้ยชิบหายแล้วพุงพ่อ
เอาใหม่ดิ
เก็บพุงก่อน
เก็บพุงไหมโย
เอาใหม่ เอาใหม่กลับกลับไปใหม่ กลับไปใหม่กลับไปใหม่ สามสองหนึ่ง action พูดชื่อแบรนด์ด้วย
เบอร์โนวาเจียว
โว้ย เบิ้ล
มาดู
ไหนไหมโว้ย
โอ้ย โอ้ยน้ำหกโอ้ย
โว้ย
เตียงกู
เราไม่
ไม่เป็นไรกูไม่ได้นอนอยู่แล้ว
น้ำกู
ไม่
อ่า
ไอ้ปูนฉี่แตก
เอ่อ ยกขึ้นกันดีกว่า
ถอดออกถอดออก
เกิดเหตุอุทกภัยเกิดขึ้นครับ
โอ้โหเสียงมันเจ็บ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  โอเคนั่นแหละปล่อยไปเลย
โอ้โหจริง
ไม่อัดเสียงนะครับ
อ่ะแล้วครับ
ตบมือด้วย อือหือ
ดังสนั่นใจอีกแล้ว
ยุงตาย
เหมือนถ่ายประชาชนเลยคุณเทมเอียงเก้าอี้หน่อยนะ
เออ หันข้างหน่อยครับ
ขอแบบ มีมีท่ามีอะไรไหมครับ
ไม่ไม่ยิ้มครับไม่ยิ้ม
เออกำลังโอเคเลยฮะ
กูยิ้มอ่ะ
<laughs> แบบว่า
อย่าลืม product นะคุณเซม โอ้โหมืดตึบ
เปิดเอาไว้เจ้า
ลิ้น
ลิ้นมึงตีตีลิ้นเลย
คอนเซปต์ว่านหางจระเข้ลิ้นยาวเหมือนหางจระเข้
ลิ้นยาวเหมือนหางจระเข้
<laughs> พอดี
แต่ละมึงลิ้นเหมือนหางเลย
อือหือ
โอ้โหเทระเบิดเถิง
อือหือ
เท่เลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมอันนี้เป็นเซตของคุณเซมเราเซตไว้ละแสงที่ใช้ตัวนี้ก็จะมีใช้ไฟสามดวงดวงแรกก็คือตัวนี้ฮะตัวนี้เป็น fill light ส่วนตัวนี้ทางซ้ายจะเอาไว้เอาไว้ลบเหลี่ยมแล้วก็ไฟข้างหลังเป็นไฟตู้ปลาที่เราเพิ่มเข้ามาเพื่อให้สร้าง
อืม
contrast กับข้างหลังเพราะว่าเราต้องการให้มันเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะสี
ใช่
complementary ก็คือสีคู่ตรงข้ามก็คือสีน้ำเงินกับสีเหลืองนั่นเอง
ใช่
ยิ้มหน่อยครับผลิตภัณฑ์น่าสนใจครับ
แหมยิ้มจะเป็นยาสีฟันเลย
เอาไปขอนิ่งๆ กดหัวลงหน่อยกดหัวลงหน่อย กดหัวลงหน่อยหัวมึงอ่ะ
ขอแบบไฟ final shot เลย
มาแล้วช็อตแล้ว ขอสมวิญญาณวินเซนโซกัน
โอ้โห
เฮ้ย
วินเซนโซไม่ใช่คนไทย
มันไม่ใช่พาร์ทด้วย
แม่
กลับหัวครับกลับหัว
เอาละ
กลับหัว ขอท่าขอท่าเยอะๆหน่อยอันนี้อันนี้คือเห็นแบบเห็นเฟรมใหญ่มาก
ใช่ฮะ
เออ
โอ้โห เหมือนมึงรู้เฟรมมา
ขอแบบว่าเป็น feel ประมาณว่านักธุรกิจกำลังดูสินค้าของตัวเองอยู่
ไม่น่าไหววะเมื่อกี้
พลิกพลิกอีกหน่อยฮะ อ่าโอเค
จะดูเท่านี้ทำไมวะเนี่ย สงสัยในแบบ
เอาเอาใกล้หน้าเข้าไปอีกเอาใกล้หน้าเข้าไปอีก
อีกนิดตากุเลนะ อีกนิดตากุเลนะ
ยิ้มยิ้มฮะ ขอเครียดเครียดขอเครียดเครียดแต่ภูมิใจภูมิใจภูมิใจในสินค้า
แล้วให้กูยิ้มเหรอกูเครียด กูทำตัวไม่ถูกเลย ยิ้มแต่กูเครียดด้วย
ก็ภูมิใจไง
ตาตากูก็เหล
อ๋อ ทั้งเหล่ทั้งเครียดทั้งยิ้มอีก ว้าว
เอาใหม่ขอเมื่อกี้
ว้าว ยอด สมกับแล้วที่เป็นเบอร์โนว่า เฮ้ยเอาแบบพกได้ทุกที่ทุกเวลา
เอออยู่ในนั้นอยู่ในนั้น แต่ขอให้เห็นให้ชัดๆอย่านิ้วบังนิ้วนิ้วอย่าบังเลยเอออยู่ข้างในนั้นนะ
โคตรปลอมไหม
ไม่มึงจับแบบเมื่อกี้จับแบบเมื่อกี้
คนที่หยิบของมาเลย เอาอย่างนี้เลย
เออเออทางนั้นก็ได้ต้องแบบเอ้ยใครแอบนองหรือเปล่า
ใครอำนองอยู่ป่ะ
เต็มตลิ่งเลย
ยกออกหน่อยให้เห็นพี่พาย อย่าละ
ไม่ไหวแล้ว
ทำไมไหม มันพกที่นี่ทุกเวลานะเว้ย เนี่ย วันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรมาแนะนำครับ
ลิ้นลิ้นมึงไปหมดแล้ว
เบอร์รี่
เป็นไงครับคุณปูนะ
กำลังดีครับ โอ้โห นะฮะโอ้ย
อืม
แม่ โอ้โห
เซ็กซี่เซ็กซี่
ไม่ได้ฮะ แต่กล้องไม่ถนัด
ไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวอือหือ เขย่ากล่องด้วย
โอ้โหนี่แหละเก๋อ่ะ
โอ้โห แอปตาเลยพี่
มันเดิน
เฮ้ยเอ้ยอันนี้เท่
เยโด
เท่สัตว์เท่เหี้ย
นี่
โอ้โห
เหี้ยนึกว่าหนังแอคชั่นจริงๆมึงควรหยิบปืนออกมานะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้ปืนเขาเดี๋ยวนี้เขาใช้มูเบอร์นะว่า
พิชิตสิว
พิชิตสิว
เออ ปังปัง บิเซนโซ ไม่ไหวเลย แค่นะ
โอเคแน่
ครับผมโดนใจ
โอเค
อือหือ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห นี่มัน ซี อี โอ ระดับวัยรุ่นหัวล้าน
อือหือ
ไม่มีละ ช่วงหลังๆอาจจะเท่กว่า
อันนี้คืออะไรวะเนี่ย อันนี้ตอนไหนวะ
ปกคลิป
ตอนตอนมึงหาว
ไอ้ ไอ้
แล้วกูแบบกู
ไอ้เหี้ย
กู กูก็ลั่นเลย
แบบ ลั่นกันไม่ต้องปรับเฮียนะ
เคเลย
อ้าวไม่ต้องโฟกัสกันเลย หาวจนกล้องหลุดโฟกัสเลย
คำรามคำราม
โอเคครับ
โอเคครับ
เสร็จแล้วสำหรับคุณคุณเซม
ต่อไปเดวครับ
ครับผม
เรียงตาม พี เอช ดี เลย
เอาละครับสวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่สตูดิโอแห่งใหม่
ที่เดิมแต่ว่าใหม่
ใช่เปลี่ยนชุดด้วย
เซตใหม่เซตใหม่เขาเรียกเซตใหม่
ใช่แล้วต่อไปเป็นเซตของ ดิวี่
อันนี้มาไหนอธิบายลุคหน่อยครับมาอันนี้มาในลุคไหนครับ
มาในลุคที่แบบนั่งครับ
จริงครับอันตกลงจะลุกหรือจะนั่งครับ
น่าจะลุกนั่ง
โอเคครับลุกนั่งมาเป็นรอดอครับ
โอเคฮะโอ้โหกำลังดีเลยครับกำลังดีแบบนั่งพอดีเป๊ะอ้าว
เปลี่ยนเปลี่ยนอีกที เอ้า
<laughs> นั่งพอดีเป๊ะเลยครับเมื่อกี้โอ้โหดีฮะ เอาละหนึ่งสองสามแชะโอ้โห
ตรงนี้ดิ
แชะ อือหือดีครับ
ให้รู้อัพเติร์ด
one two three โอ้โห
แสบตาหน่อยๆขอลุกแบบเซ็กซี่เซ็กซี่อะฮะ
ยิ่งกว่าออสการ์
โอ้โห
เฮ้ยนั่นแหละเออนั่นแหละนั่นแหละ
เอาไว้ครับ
หนึ่งสอง ดีครับ เฮ้ยดีดีดีหนึ่งสอง ฮะ
ละมุนตรง
โอ้โหหนึ่งสองโอ้โห โอ้โหดีครับ โอ้โหใกล้ไปฮะใกล้ไปฮะ
เบิร์นว่า
แล้วฮะกล้องแบตจะหมดแล้วครับ <laughs> ยิ้มนะฮะ หนึ่งสองสามอื้อหือสดใสฮะ
ให้ยิ้มให้ยิ้มทำไมครับเนี่ยปากอยู่ข้างหลังเจล
อืมสดใสนะฮะ
แอบยิ้มไงแอบยิ้ม
อ๋อ
สดใสนะฮะสดใส อือหือ
ขอขอคิ้วสดใสแต่ตาตาเศร้าหน่อยครับ
<laughs> เหล่เลยครับ
อืมแต่ขอยิ้มแบบยิ้มแบบเศร้าหน่อยครับ
โอ้โห
ตามีความสุขตามีความสุขกว่านี้นะครับตามีความสุขกว่านี้นะครับคิ้วเศร้าครับคิ้วเศร้าโอ้โหใช่เลยอันนี้โอ้โหสวัสดีครับเอ้ยไม่ใช่สวัสดีครับเดย์
โอ้โห อืม โอ้โห
<laughs> ก็ที่ถ่ายเมื่อกี้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผ่านไปได้ด้วยเฉลยเลยครับ
ใช่แล้ว
ถ้าใครอยากดูรูปก็ไปรอติดตามใน
ใช่
ไอ จี
เดี๋ยว
ลิงก์ ไอ จี ของพวกเราทุกคนอยู่ด้านล่าง
เดี๋ยวเราจะคัดเลือกคัดเลือกรูปที่แบบว่ามันเฟี้ยวๆมาเอามาลงใน ไอ จี เสร็จแล้วแต่ถ้าเกิดใครที่อยากดูรูปทั้งหมดที่เราถ่ายในวันนี้ก็ จะมีปุ่มสีฟ้าที่อยู่ข้างล่างครับเราจะลงรูปไว้ในนั้นทั้งหมดเลยนั่นคือปุ่มโจรนั่นเอง
ง่ายง่ายได้ได้
เออตอนนี้กูเริ่มสนุกแล้ว
ไปดีกว่าค่ะบ๊ายบาย
โอเค
โอเค
สวัสดีครับ
So keep moving and don't stop what you're doing. I'm buying more time.